สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับมาวิเคราะห์คำพูดของทนายแอมไซยาไนด์นะครับที่บอกว่า หลังจากที่เธอเข้าไปเยี่ยมแล้วเนี่ยแอมก็ไม่อนุญาตหรือไม่ต้องการให้ใครมาพบเธออีกต่อไปยกเว้นทนายความของแอม ก็คือคนทนายคุณปากแจ๋วคนเดียวนะครับ คราวนี้ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ เมื่อเราตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเราติดคุกอยู่ในเรือนจำ พนักงานสอบสวนนะครับทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปพบนะครับ และเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์ก็ต้องนำตัวผู้ต้องหามาพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา ถ้า แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาโดยตรงไม่ได้ ก็ไม่สามารถสรุปสำนวนสั่งฟ้องได้ และก็คดีก็ไม่ไปถึงศาลเพราะนั้นพนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจเต็ม ในการที่จะเดินทางเข้าไปพบ ผู้ต้องหาที่เรือนจำโดยเฉพาะแอมไซไซยาไนด์นะครับถึงแม้เธอไม่ต้องการพบแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพามาพบเพราะว่ามันเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา การแจ้งข้อกล่าวหาต้องแจ้ง กับตัวผู้ต้องหาโดยตรง นะครับนะแต่ว่าบุคคลอื่นที่แอมผู้ต้องหาไม่ต้องการพบอันนั้นเธออาจจะไม่ออกมาพบก็ได้แต่ถ้าเป็นพนักงานสอบสวน เธอต้องพบเพราะต้องแจ้งข้อกล่าวหาและ สอบปากคำเธอก็ต้องออกมาพบส่วนเธอจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ หรือจะให้การอย่างไรก็ได้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับนะคดีนี้ ทนายความของแอมมั่นอกมั่นใจว่า นะไม่มีปัญหาสามารถสู้คดีได้ชนะแน่ และบอกว่าอย่างดีก็แค่ประหารชีวิต ผมฟังแล้วก็ตกใจนะครับประหารชีวิตนี่คือตายนะ นะแล้วก็แอมไม่ต้องเครียด อย่างดีก็แค่ประหารชีวิต นะครับนี่คือคำพูดของทนายแอมนะครับเธอก็เป็นทนายความที่มีความมั่นอกมั่นใจ ถ้าใครชอบใช้บริการเธอทนายแบบ สไตล์แบบนี้ก็ลองประสานงานใช้บริการเธอได้นะครับก็ช่วงนี้เธอก็เป็นทนายความที่ร้อนแรงที่สุดในยุคของแอมไซยาไนด์นะครับก็ติดต่อกันติดตามกันต่อไปว่าตำรวจจะสามารถ เอาเธอเข้าคุกหรือประหารชีวิตได้หรือไม่ นะในชั้นนี้ก็ถือว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ว่าเธอฆ่าคนตายโดยเจตนานะในชั้นนี้เธอคือผู้บริสุทธิ์ครับ